สวัสดีครับทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สนามแข่งรถขาดงไทยแลนด์นะครับ นี่ก็เป็นการซ้อมนะครับช่วงเช้านะครับก่อนที่จะทำการแข่งขันในช่วงเที่ยงนะครับ ขับขี่โดย จะเป็นออฟน้อยพุทธลิกนะครับขับขี่โดย รถช่างเอิร์ธนะครับช่างเอิร์ธพุทธลิกนะครับ การซ้อมนะครับไล่หาการก่อนการแข่งขันจริงนะครับ
ซ้อมเบาๆเลยนะครับ
นี่ก็น่าจะเป็นรุ่นแคม
เอาแค่ น้ำมันก็ดี
เทพเจ้านะครับแล้วก็53กองเดิมนะครับ ซ้อมกันไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการไล่หาการรถนะครับก่อนที่จะทำการแข่งขันจริงนะครับ ยินดีต้อนรับเข้า สู่ลาสเวกัสนะครับ ป่าแห่งความมันนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้เราก็เป็นการ ทดสอบการตัดต่อวิดีโอนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เสียเวลาอันมีค่านะครับรับชมการสอบรถนะครับ บรรยากาศตอนเช้าก็จะ คนยังไม่เยอะนะครับเพราะว่าบางท่านก็ตื่นสายครับหรือว่าตื่นสวยนะครับไปด้วยกันนะครับ บางคนก็เข้าสนามเที่ยงบางคนก็เข้าสนามบ่ายสองนะครับ มาถึงก็วิ่งหัวปักหัวปั๊มนะครับ ดุนหน้าดุนหลังนะครับ โอเคนะครับก็เป็นการทดสอบในการตัดต่อวิดีโอนะครับ ผมก็เพิ่งได้มาทำนะครับ กำลังทดสอบนะครับ เป็นเสียงรุ่นพันบนลูก67นะครับทีมงานช่างเล็กสีเกต แจ๋วครับแจ๋ว